สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับวังที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel รถมือสองใบวังนะครับ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะครับจะมารีวิวเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับนะกับรถเก๋งซีดานนะครับขนาดเล็กนะคันนี้จะเป็น Honda นะครับ City นะ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะฮะไม่เพียงแค่แสนห้านะครับนะรถรถคันนี้บริษัทเพชรยนต์นะได้เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะและที่สำคัญเลยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับนะส่งส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศนะฮะแล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วแถมแถมขับฟรีนะ หกสิบ วันถึง เก้าสิบ วันเลยทีเดียวนะครับนะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้าแถบใหญ่นะครับเป็นโฉมไม่ได้เช้งนะครับรูปร่างสวยงามนะฮะเป็นเป็นรูปทรงเหมือนเหมือนตัว V นะครับนะกระจังหน้าเป็นแถบใหญ่เป็นสีโครเมียมตัดในเรื่องของตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะฮะมาพร้อมในเรื่องของชุดโคมไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะฮะแล้วก็กันชนหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยสวยงามนะรถสีบรอนซ์เงินนะครับป้ายทะเบียน หกเจ็ดเจ็ดสาม คันนี้ก็ยังว่างอีกหนึ่งคันนะสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถใช้งานใช้ใช้ชีวิตประจำวันนะฮะใช้ไว้ทำงานนะครับ ใช้ส่งลูกไปเรียนนะคันนี้อีกหนึ่ง คันนะสำหรับตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะฮะรถคันนี้ก็รองรับในเรื่องของน้ำมัน อี แปดห้า ด้วยนะครับนะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว V นะฮะคันนี้รุ่น V แล้วก็เป็นตัวที่ปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ไมล์น้อยนะราคาเบาๆนะย่อมเยาเลยนะครับในส่วนของ กระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับนะกระจกกระจกบานหน้าเนี่ยจะเป็นกระจกเดิมจากโรงงานมีตามาร์คของ Honda ชัดเจนนะครับในส่วนของยางนะครับนะ ชุดชุดยางหน้านะครับจะเป็นล้อลอยนะเป็นล้อลอยแม็กนะแบบซีรูนะครับเป็นล้อเดิมนะเป็นล้อเดิมนะครับชุดเบรกจะเป็นดิสเบรกนะคันนี้คันนี้จะเป็นยางของมิชลินนะครับรหัสขอบยาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบห้า นะคันนี้ก็จะได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับนะสวยๆงามๆนะครับสภาพดีสภาพงามเลยในส่วนในส่วนของตัวยางเองนะครับตัวยางเองก็เป็นปี สิบเก้า นะครับนะสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ดนะฮะภายในซุ้มล้อต่างๆนะครับนะเบาโชคเดิมนะครับตัวโครงสร้างเดิมไม่มี รอยชนนะครับจากด้านข้างอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตัวสีเดิมนะครับคันนี้สีตัวถังรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับนะไม่มีการกลับสีอย่างแน่นอนนะกระจกมองข้างคันนี้จะเป็นกระจกมองข้างแบบพับไฟแบบพับนะแบบพับมือนะครับแต่การ แกะแต่ในเรื่องของตัวมองทิศทางของกระจกมองข้างเนี่ยพับเป็นพับไฟฟ้านะคันนี้แล้วก็ ที่มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะกระจกติดฟิล์มรอบคันนะกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับมีตัวตามาร์คของ Honda ชัดเจนนะฮะในส่วนของในส่วนของบานประตูนะฮะบานประตูจะตกแต่งในเรื่องของสีดำกับสีเบจนะครับเนาะในส่วนมีในช่องวางในเรื่องของแก้วน้ำนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับโครงสร้างเดิมนะฮะคันนี้โครงสร้างเดิมนะ ตัวน็อตเองมีการมีการเคลื่อนไหวรอยซีลต่างๆนะครับชัดเจนนะครับนะไม่สึกไม่เสื่อมนะฮะในส่วนของตัวน็อตรอยอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะฮะ รอยตะเข็บนะครับคันนี้ก็รอยตะเข็บเดิมนะรอยตะเข็บเดิมนะครับนะไม่มีการชนไม่มีการตีลังกาในส่วนของตัวรถนะฮะ ไม่มีการชนหนักชนเบาหรือตีลังกาดัดแปลงในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับเดิมๆจากโรงงานนะฮะ อีกบานประตูหนึ่งนะฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกระจกเดิมเหมือนกันนะมีตามาร์กอยู่สองจุดนะเห็นชัดเจนนะครับตรงนี้นะฮะติดฟิล์มรอบคันนะครับบานประตูก็ตกแต่งในเรื่องของสีดำกับสีเบจเข้ามานะฮะกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับโครงสร้างเดิมนะตัวตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับรอยซีลต่างๆจิบได้กลับมาสภาพเดิมนะครับในส่วนของตัวตัวตัวน็อตเองตัวรอยอาร์ตเม็ดอาร์ตต่างๆคันนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับนะ รอยตะเข็บนะรอยตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์ตสวยๆ นะฮะกลมเลยนะครับคันนี้เดิมๆเดิมๆจากโรงงานอย่างแน่นอนนะฮะ หลังคาสวยๆพร้อมเสาอากาศอีกหนึ่งชุดหนึ่งอันนะฮะหลังคาสวยเลยนะครับติดฟิล์มรอบคันนะกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับมีตามมาชัดเจนนะครับในส่วนของชุดเบรกนะล้อหลังนะครับชุดเบรกหลังจะเป็นดรัมเบรกนะคันนี้เนาะเป็นล้ออลลอยเดิมนะครับยางมิชลินปีสิบเก้าขนาดขอบสิบห้านะคันนี้ซุ้มล้อภายในเดิมๆเบ้าโช้คต่างๆภายในสวยๆสะอาดสะอ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายคันนี้จะเป็นไฟท้ายหลอดไส้นะฮะนะมีอักษร City หรือเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับมีตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับเนาะจะเป็นเป็นสีโครเมียมตกแต่งในเรื่องของตัวคิ้วนะครับพาดยาวไปเลยนะเป็นแถบใหญ่ๆเป็นสีโครเมียมนะฮะ นะครับป้ายทะเบียนหกเจ็ดเจ็ดสามนะครับคันนี้ยังว่างอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็รองรับในเรื่องของ อี แปดห้า นะฮะเชื้อเพลิง อี แปดห้า ด้วยนะครับมามามาพร้อมในเรื่องของไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับกันชนหลังก็จะมีในส่วนของไฟสะท้อนแสงด้านหลังด้วยนะฮะส่วนฝาท้ายนะฮะคันนี้เปิดได้สองทางนะครับเปิดได้สองทางเลยทีเดียวนะฮะก็สามารถกดปุ่มนะกดปุ่ม ตรงฝั่งคนขับนะหรือจะเป็นที่กุญแจนะฮะก็ได้นะครับกดแค่ค้างที่กุญแจไว้นะฮะแล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิดนะนะครับในส่วนของฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเองเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับโครงสร้างเดิมนะฮะ ตัวตัวน็อตสกรูต่างๆ marking ต่างๆอยู่ครบนะคันนี้นะไม่มีการชนหนักจากด้านหลังอย่างที่เห็น นะครับตัว รอยอาร์ตต่างๆนะครับ ตัวน็อตเดิมนะไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการแกะรอยซีลเดิมสวยๆเม็ดอาร์ตสวยๆเลย นะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอย่างแน่นอนนะ สวยเลยนะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับรางน้ำต่างๆในส่วนของรางน้ำในส่วนของเม็ดอาร์ต สวยๆเลยนะครับภายในนะฮะที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะจุประมาณสี่ร้อยลิตรโดยประมาณนะครับภายในสะอาดสะอ้านทำความสะอาดนะเป็นผ้ากำมะหยี่ สภาพสวยสภาพงามนะครับคันนี้เนาะภายในนะด้านล่างหน่อยก็จะมีพวกยางอะไหล่นะครับเป็นล้อกระทะนะครับยางอะไหล่นะมีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงครบนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหลังเองรอยเชื่อมที่เป็นสีทางมะพร้าวเนี่ยหรือสีสีไข่ก็เป็นสีเดิมนะครับไม่มีในส่วนของเอ่อรอยบุบนะครับหรือรอยชนนะหรือรอยแก้จากการชนเข้ามานะครับไม่มีนะฮะคันนี้รอยอัดรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ นะ เม็ดอาร์ตสวยนะจากโรงงานนะผลิตจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ สภาพรถสวยคุณภาพเกรด A ต้องเพชรยนต์นะครับคันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถเก๋งสีดาดสีประตูนะฮะ นะครับประหยัดน้ำมันนะกับเครื่องประหยัดน้ำมัน หนึ่งจุดห้า ตัว V กับ City นะฮะปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะไมล์แสนห้าราคาขาย สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวล้อนะชุดเบรกจะเป็นดรัมเบรกหน้านะครับแล้วก็จะเป็นดิสเบรก ดรัมเบรกหลังดิสเบรกหน้านะครับ ในส่วนของภายในเรามาดูในของภายในของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างเลยนะฮะ ตอนล่างเนี่ยผู้โดยสารเบาะด้านล่างจะเป็นสีเบจเบาะหนังนะสภาพสวยสภาพงามนะครับในเรื่องของตัวเบาะเองไม่มีรอยฉีกขาดนะครับนะสภาพสวยสภาพสภาพสมบูรณ์นะครับนะเบาะสวยเลยนะครับเบาะสีเบจเบาะสีสว่างนะครับนะคอนโซลหน้าก็จะจะมีในส่วนของ ใส่ในเรื่องของแก้วน้ำนะครับนะเพดานเป็นผ้าผ้ากำมะหยี่มีไฟส่องภายในเป็นอ่าเป็น warm light นะฮะ ประตูทุกบานเนี่ยจะติดในเรื่องของตัวลำโพงนะครับทุกบานแล้วก็มีที่วางแก้วอีกทุกจุดนะครับเนาะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของกุญแจนะเป็นกุญแจ keyless entry นะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับเป็น push start นะ นะครับคันนี้นะ นะครับแผงประตูฝั่งคนขับก็จะมีแผงควบคุมในเรื่องของ กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับจะได้เป็นออโต้มี central lock นะครับที่ล็อกกระจกต่างๆนะครับมีตัวลำโพงให้มีที่วางแก้วก็มีนะฮะ ก็ลำโพงก็ด้านหน้าก็สำหรับฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าจะได้อีกสองจุดนะเล็กๆอีกจุดหนึ่งแล้วก็ ลำโพงใหญ่อีกหนึ่งจุดนะครับนะภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีเบจปรับมือทั้งสองฝั่งนะคันนี้นะฮะมีสติกเกอร์บอกลมยางพร้อมนะสติกเกอร์ไม่มีการสูญหายนะครับสภาพเดิมรถสวยๆเลยนะครับภายในสะอาดสะอ้านปรับสภาพสปาในเรื่องของตัวตัวภายในเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันนะครับว่า คันนี้นะฮะจะจะลองสตาร์ทสักครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ฟังเครื่องเสียงนะครับว่า คันนี้จะเป็นยังไงนะฮะกุญแจคันนี้จะเป็นกุญแจ keyless entry นะฮะ จะเป็นกุญแจลักษณะเป็นรีโมทแบบนี้ไม่มีดอกไขนะครับนะมีเปิดมีเปิดปิดแล้วก็มีเปิดฝาท้ายนะครับ คันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัว เอ่อตัว Push Start นะฮะเป็น Engine Start Stop นะฮะ โอเค ตอนนี้สตาร์ทไปเลยหนึ่งครั้งนะครับนะการการสตาร์ทไปแล้วการสตาร์ทรถก็ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับคันนี้นะฮะ ก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ ที่เขาแจ้งมาว่าจะเป็นแบตเตอรี่ของถ่านนะครับถ่านก็ค่อนข้างจะแบตเตอรี่น้อยละแต่ว่าเขาเตือนเอาไว้ สามารถมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยไม่ใช่ปัญหานะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่เครื่องยนต์นะครับใช้งานปกติ เพราะว่าเราสตาร์ทแค่ครั้งเดียวก็ติดแล้วนะฮะก็แสดงว่าแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะในส่วนของตัวรถเองนะครับคันนี้ก็จะเป็น Honda นะครับ City หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สิบหก เกียร์ออโต้นะฮะไมล์นะครับกิโลไมล์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเป็นกิโลแท้เป็นกิโลไมล์แท้ไม่มีการกรอมาอย่างแน่นอนนะครับหน้าปัดจะเป็นหน้าปัดอนาล็อกนะครับนะฝั่งซ้ายสุดจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะฮะฝั่งขวาสุดนะครับจะบอกในเรื่องของตัวเวลานะครับแล้วก็เลขไมล์กิโลแล้วก็ทิป A ทิป B องศาภายนอกแล้วก็ตัวที่เป็น key แบตนะครับมีถึงว่า กำลัง คือ กำลังจะบอกว่า key ไอตัวตัวที่เป็น รีโมทเนี่ยแบตเตอรี่เริ่มจะมีเริ่มจะหมดแล้วจะบอกในสถานะของแบตเตอรี่ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะมีโหมด Econ นะฮะในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะครับนะปรับกระจกเป็นไฟฟ้าแต่แต่แต่ปิดในเรื่องของกระจกมองข้ามเป็นปรับมือนะครับ พวงมาลัยนะฮะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสามก้านนะฮะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแล้วก็ตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะฮะคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำแข็งนะครับนะแล้วก็ตกแต่งในเรื่องของตัวสีเมทัลลิกให้มาด้วยนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมนะครับเป็นของ Honda เลยนะฮะใช้งานได้ปกติ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคันนี้ใช้งานปกติเลยนะครับ ในส่วนของแอร์นะเป็นแอร์อนาล็อกนะครับปรับได้สี่ระดับเลยนะฮะมีโหมด เอ ซี นะฮะมีโหมดในเรื่องของการระบายแอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับนะด้านล่างหน่อยนะฮะก็จะมีในส่วนของ power outlet นะครับที่ สิบ ยู เอส บี นะครับที่วางแก้วสำหรับคอนโซลกลางนี่ก็มีอีกสองจุดนะฮะเกียร์ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที ขึ้นลงแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีที่ ที่เบรกมือที่ได้เบรกมือแล้วก็คอนโซลกลางก็จะมีแก้วน้ำอีกสองจุดนะในส่วนของตัวรถเองเดิมๆสภาพสวยเลยนะครับมีหนังสือคู่มือให้พร้อมสำเนาเล่มอยู่ครบเลยนะครับกระจกมองหลังสภาพดีนะครับมีที่บังแดดพร้อมกระจกนะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีกระจกให้นะฮะก็ครบเลยนะครับภายในสะอาดสะอ้านเรียบร้อยสวยงามนะครับคันนี้ก็เป็นรถซีดานห้าประตูนะ นะ รถเป็นประเภทรถห้าที่นั่งนะครับสี่ด่านห้าประตูนะครับกับตัว ตัว Honda นะครับนะ Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับคันนี้ปี สิบหก นะฮะราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่น สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้เนาะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับประมาณผ่อน เจ็ดพัน บาทนะเครดิตดีฟรีดาวนะครับนะเครดิตฟรีดาวทุกคันนะทุกอาชีพออกออกรถได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ได้นะตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับเบอร์ผมเองนะครับผมเซลวังนะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ add ไลน์นะโทรมาโทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอ่อเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เป็นยังไงลองตามมาเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของเจ้านะครับ Honda City นะฮะ หนึ่งจุดห้า ตัว V คันนี้ปี สิบหก นะจะได้แรงม้าจะได้เครื่องยนต์ของ iVTEC นะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัว ตัวเกียร์เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคันนี้ให้กำลังแรงม้านะครับเป็นเครื่องเบนซินสี่สูบให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนิวตันเมตรนะครับลักษณะของเครื่องยนต์เดิมนะครับคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนในส่วนของชิ้นส่วนนะหรือเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะครับเลข marking ต่างๆตัวที่เป็นตัวตัวน็อตตัว marking นะครับอยู่ครบนะฮะ คิว ซี mark ต่างๆและภายนอกทั้งภายในและภายนอกเห็นกันชัดเจนนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์แห้งนะครับนะครับคันนี้มาก็ไม่มีในส่วนของน้ำมันเยิ้มหรือน้ำมันซึมให้เห็นเลยนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวเบรก เอ บี เอส นะฮะคันนี้นะฮะนะครับก็เป็นเป็นสภาพสมบูรณ์นะครับสะอาดนะฮะเพราะว่าเราได้ปรับสภาพโชงนะครับทำความสะอาดทั้งภายในและภายภายนอกไปเทเรียบร้อยนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของ จี เอส เป็นกึ่งนะเป็นแบตเตอรี่กึ่งนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้นะฝาฝากระโปรงเดิมนะครับตัวสกรูน็อตนะตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะฮะมีรอยซีลชัดเจนนะครับนะเลขบาร์โค้ดนะครับอยู่ครบนะฮะโครงสร้างเดิมนะครับตัวตัวโครงสร้างด้านข้างเห็นชัดเจนในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับรอยเชื่อมต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ ตลอดจนในส่วนในส่วนของคันหน้านะครับเห็นชัดเจนนะคันหน้าทั้งคันบนนะคันหน้าบนและหน้าล่างนะครับก็เป็นในส่วนของที่เป็นเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้นะ สวยๆงามๆนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวรถเองเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับนะในเรื่องของการในเรื่องของของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนี้ก่อนก่อนที่เราจะปล่อยเราจะเช็ค ทั้งระบบเลยในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงในในในเรื่องของเหลวนะภายในระบบนี้คือเราเช็คก่อนส่งมอบแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับนะฮะท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหา รถเก๋งสีดานนะครับห้าประสี่ประตูนะฮะกับคันนี้นะฮะนะกับคันนี้เลยนะครับกับตัว Honda นะครับ City หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้ ซี วี ที รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี แปดห้า ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะฮะขอฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะที่กำลังมองหาคันนี้เป็นพิเศษนะครับที่เพชรยนต์ของเรามีแล้วนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับเซลวังนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะฮะหรือจะมาชมรถจริงได้นะครับที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับนะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะฮะ นะครับคัดรถคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ นะก่อนจากกันไปกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้นะผมวังนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ